เอาลูกไหว้พระกับแม่แล้ว มาสาธุกับแม่แล้ว ยกมือขึ้นสาธุนะลูกนะ กราบ กราบ สาธุ สาธุ พาลูกเข้าไปสาธุหลวงพ่อนะ สาธุกับแม่นะลูกนะพ่อถ่ายคลิปนะลูก สาธุขอให้หนูมีสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน แม่ไม่เคยมาขอลูกกับหลวงพ่อทันใจเมื่อหลายปีก่อน ตอนนี้แม่กับพ่อก็สมหวังแล้วก็พาลูกมากราบขอพรกับหลวงพ่อทันใจมารายงานตัวนะลูกนะ สาธุยังอ่ะลูก สาธุโอเคนะลูกกราบไปนะลูกนะ